สวัสดีครับสมาชิกหวยลาวหวยฮานอยหวยรัฐบาลไทยทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมมีแนวทางหวยฮานอยนะครับงวดประจำวันที่ สิบเก้า มกราคมหกหกนะครับ เป็นงวดประจำวันพฤหัสที่สิบเก้านะครับ ย้ำเลยนะครับว่าเป็นแค่แนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงนะครับ สำหรับงวดวันที่สิบแปดที่ผ่านมานะครับเข้าไปอีกแล้วนะครับหนึ่งนอยนะครับ ผมว่าแล้วมันจะมาหลักศูนย์นะครับ สองศูนย์ไปเข้าบนพิเศษนะครับ ตามที่ผมย้ำเลยนะครับว่าให้รวมตัวเลขทุกตัวนะไปเล่นแต่ละนอยนะครับบางวันก็ออกตรงๆนะครับบางวันก็ออกสับกันนะครับ สำหรับวันที่สิบแปดเข้าไปหนึ่งนอยนะครับ เรามาดูงวดวันที่สิบเก้านะครับ เราจะยกตัวเลขของวันที่สิบแปดนะครับมาคำนวณนะครับ ทั้งสามนอยนะครับนอยละสองสูตรนะครับ เป็นสูตรสองตัวตรง ไปกับบนล่างนะครับ สำหรับวันที่สิบเก้าผมได้คำนวณไว้แล้วนะครับเดี๋ยวจะคัดให้ทั้งสามนอยนะครับนอยละสองสูตรนะครับมาดูที่นอยพิเศษ นอยพิเศษก็จะมีนะครับหนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สี่ สอง สอง สี่ เด่นสองวิ่งหนึ่ง นอยปกติ นอยปกติก็จะมีนะครับสาม หก หก สาม ห้า แปด แปด ห้า เด่นสามวิ่งแปด นอย วี ไอ พี นอย วี พี ก็จะมีนะครับห้าห้า แปดหนึ่ง หนึ่งแปด เด่นหนึ่งวิ่งห้า ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมนะครับที่ผมย้ำเลยนะครับว่าให้รวมตัวเลขทุกตัวนะไปเล่นแต่ละนอยนะครับ บางวันก็ออกตรงๆนะครับบางวันก็ออกสับกันนะครับ เหมือนวันที่สิบแปดนะครับ สองศูนย์ไปออกบนพิเศษนะครับ เป็นแค่แนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้โชคดีทุกท่านสวัสดีครับ